ข้าวงาปิ้งครับทุกคน นี่
ได้
ขายแทบไม่ทันเลยนะ หน้าหนาว
อันนี้ดีกว่า
เขาจะขายดีมากเลยนะ นี่ขนาดไม่หนาวยังขายดีขนาดนี้เลยนะ
ไม่แนะนำตอน
อืม
อ๋อไก่มันจะขึ้นลาใช่ไหม อันนี้ค่ะ
ค่ะ
นี่ครับ นี่ นี่เขาปิ้งกันสดๆนี่นี่ครับ นี่เป็นแบบนี้นะ ก่อนที่จะจะสุกนะ
จ่ายสามแผ่นเลยหรือว่าคนละที่คะ
นี่ครับ อืม
คะ
อ๋อ จะใส่น้ำตาลแดงด้วยนะ
อันนี้โรยงาขี้เมา
อืม
อ่าเขาเขาใส่ผสมมาแล้วค่ะ
โอ้ ดูน้องเขาปิ้งครับ
ค่ะ
รอที่รถต้องหิวข้าวแล้ว
เอาสองชิ้นครับ
ค่ะ
ได้ครับ
ขายไหมคะด้วยไหม
นี่ครับ นี่ครับ ดูนะครับขั้นตอนการย่าง
ใส่ของ จัง
ครับ แม่ค้าจริงจังกับการย่างมากเลยครับทุกคนดูนะ ไม่ยิ้มเลยนะ จริงจังมากครับกับการย่างนะ อืม จะรู้ได้ไงว่ามันมันสุกแล้วหรือมันได้ที่แล้วอะครับ มันจะเปลี่ยนสี ต้องต้องประมาณไหน นี่ใกล้ยัง
ประมาณนี้ก็ได้แล้ว
ใกล้แล้วนะ อ๋อ อ๋อ นี่คือได้แล้ว
ค่ะ
มันก็จะขาวๆขึ้นมาหน่อยเนาะ
ค่ะแต่ถ้าเราจะกินแบบกรอบๆเลยหน้าเตาก็ได้แต่ก็ต้องรออีกนิดนึง
ครับ ต้องอ๋อ ก็คือถ้าจะให้กรอบๆก็คือต้องไปอีกสักนิดนึง อ๋อ ต้องชำนาญด้วยนะ ถึงจะรู้ว่ามัน
ค่ะ
สุกได้ที่หรือยังนะ เพราะสีมันก็แทบจะแบบไม่ได้แตกต่างกันเลยนะ ได้แล้วใช่ไหมครับ นี่ครับ อ่ะ อืม ดูครับ
บาทค่ะขอบคุณค่ะ
ขายเฉพาะที่ถนนคนเดินเหรอครับ
ค่ะ
อ๋อ ถ้าใครอยากทานแบบนี้นะครับ ก็มานะครับ ถนนคนเดินวันเสาร์ที่เชียงรายนะครับ นะ นั่งเครื่องมาเลยครับพรุ่งนี้นะ อ๋อ พรุ่งนี้ไม่ได้ พรุ่งนี้วันอาทิตย์แล้ว นี่เสาร์หน้าครับทุกคน นี่ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ครับนะ ช่วยกันแชร์ด้วยขอบคุณที่ติดตามครับ อืม ได้แล้ว นี่ แผ่นละสิบบาทนะ